โอ้แก้มแดงๆที่ยังบ่มีไผจอง แก้มป่องๆที่ยังบ่มีไผบาย แล้วแก้มของน้องนั้นมีราคาเท่าใด ถ้าแพงบ่หลายเสียใจแลกไว้ได้ทุกวันและคืนพี่เฝ้าแต่ฝันและภาวนา ได้เจอนางฟ้าและในตอนนี้คือมีอยู่จริง จะได้เป็นแฟนรับรองเลยเด้พี่จะไม่ทิ้ง สิฮักมันคือจังเกิบสองกิ่งเลย
สวัสดีค่ะเซ้นซ์ การช่างค่ะ ส่งมอบงานหลังคาเปิดปีก 3 ด้านกันอีก 1 คันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดตู้กันนะคะ นำกลอนออกจากแป้นล็อกนะคะผลักบานประตูขึ้นนะคะ ยกขึ้นได้เลย เพราะว่าใส่โช้คน้ำมัน จะทำให้ประตูเปิดปิดได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ คันนี้ภายในกุไม้อัดด้านใน 3 ด้านนะคะ ซ้ายขวาประตูท้ายแล้วก็แผ่น slope หน้านะคะ ภายในตู้แถมไฟ LED แบบเส้นส่องสว่างให้ 1 ดวงค่ะ ทุกบานประตูจะมีด้ามมือจับนะคะ เพื่อให้เปิดปิดประตูได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ คันนี้ขอขอบพระคุณลูกค้ามากนะคะ เป็นลูกค้าประจำของเรานะคะ กลับมาสั่งเป็นคันที่ 2 แล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทำหลังคาแบบไหนปรึกษาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่เซ้นซ์ การช่างนะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านสวัสดีค่ะ